สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมกีตาร์คนเดิมนะครับ กับเพื่อนผมอีกคนนะครับ ชื่อว่าไอซ์ ซึ่งเราเป็นเพื่อนกันมาสองปีแล้วเนาะใช่สองปีใช่ปะ
ใช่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 
โอเค เดี๋ยวเราเริ่ม
ไม่ไม่สามสาม
เออ ใช่ ปีนี้เป็นปีที่สามใช่โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ my friend
ใช่ใช่ใช่เลย
จับไปเลยหาฟู มา เฮ้ย ไอ้ อ้าวไอ้ไอ้หาย
ว้าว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 
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าไปกดตรงรูปปั้นนะเว้ย
ฮะ
หายนะทันที
แต่ว่า อุ้ย
อย่า
ไม่ทำไมลูกปังเท่จังวะ ดูดิ
อืม
หนึ่งนะ
ไอ้มายืนด้วยกันดิมานี่มานี่มานี่
ค่ะ เออ โอ้ยไอ้ พี่ดา พี่ดา พี่ดาไอ้พี่ดาไอ้พี่ดาไอ้พี่ดาอุ้ย โอ้โห
เหมือนเวจะตามทันเหมือนเวจะตามทัน ไอ้ไอ้
พี่ดา
What the
ตายป่ะตายป่ะ
ยัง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 รอด แหมมีดาบที่
ไม่พี่ดา
โอ พี ที่สุดในเกมนะบอกเลย
โอ้เรียบอู้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล็กดอมาเลยส่งซีไปให้แล้ว
ก็ อ่ะ ไม่เข้ายังไม่คัดลองให้เราอ่ะ
คัดลอกให้แล้วอยู่ในไลน์กลุ่มส่งรูปไปแล้ว ไม่อยากออกเยอะ โอเค
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ส่งเอิ่มเลขมาให้อะ
เออเราไม่อยากออกเยอะเพราะว่าเดี๋ยวหน้าจอมันจะดำ ถ่ายรูปเก็บไว้
วันหนึ่งนะ
คุณผู้
นะ <laughs> วันหนึ่งนะเรามีทิกเรามีทิก
โอเคคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากจดตามนี้ก็จดตามได้เลยฮะเป็นซีที่ โอ พี มากๆผมเคยเล่นกับพี่ชาย รอบหนึ่ง แล้วเป็นอะไรที่แบบโคตร โอ พี อ่ะไอ้เข้ามายัง
วันหนึ่งวันหนึ่งกำลังกำลังพิมพ์เลขพิมพ์เลขอยู่มัน
ว่าไปเลขก็ยาวเลยนะ
เออเลขยาวเกิน
เรากดคลิกตัวเองเหรอครับ กดคลิกกึกอ้ามาแล้ว เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
บอกเลยไอ้ seed เนี่ยเป็น seed ที่ดีมากเป็น seed ที่ดาบได้ดาบโกง และไอขอเด้อ จะเอาไปฟาร์มดาบให้
เออ
นู่นนู่นเริ่มแรกเราไม่ต้องทำอะไรตามมาตามตามมาตาม
นะ
ตามแปะมาตามแปะมาตามมาตามมา
ไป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 
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปเปิดตรงรูปปั้นนะเว้ยอย่าเพิ่ง
เออเราโอ้โหกีดาเราเราเห็นแค่ intro ตอนนั้นเราก็ไม่กล้าเปิดแล้ว
<laughs> ตายเลย เละอ่ะ
เออเละเลย
เดี๋ยวเราไปตรงถ้ำนั้นนะฮะ
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังประสบปัญหา หมุนหมุนหน้าจอช้าอยู่ เออ เออกีฬาหมุนหน้าจอช้าแบบเราวะ
ก็
เอ้ยแต่มันก็เล่นได้ เล่นได้ เออ เล่นได้ดี
เราขอไนเบสเพราะว่ามันต้องการจะได้ตัวพีไอเอาพวกเหล็กไป
เออ
เอาของในกล่อง
เฮ้ยขอดูหน้าหน่อยดิขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
เงื้อเงื้อ
โอ้เฮ้ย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 
เนี่ยหยิบหยิบของในกล่องเนี้ยกด E แล้วก็หยิบให้หมดซะเดี๋ยวเราไปเอาดาบให้ อยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนไอ้นี่เดี๋ยวโดนลูกหลงอยู่ในนั้นไป
ที่มีข้าว โอ้ เอ้า
Today I'm gonna beat you
อะไรออก อะไรออกอ่ะ
อยู่ในนั้นก่อนเดี๋ยวเราเอาดาบให้แป๊บนึง
ไม่ไม่เราเราติดอยู่ในหน้ากล่องกดอะไรออก
เรา กด U กด E S C
อ๋อ เฮ้ยเอ็งทำอะไรอ่ะ เอ็งไปต่อสู้เลยเหรอ ไอ้กีดามันโหดไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อย
ตายเหรอ
มันอะตาย หน้าแดงนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาดาบให้ my friend กดอะไรวะ กดอะไรวะอ๋อกดอ่ะไม่ใช่จำไม่ได้แล้วว่ากดอะไรวะ setting ดิ
อะ
control อ๋อ กดแท็บกดแท็บ
เอเอป่ะ
กดแท็บเพื่อ
เอ
อ่ะ นี่เอาดาบ เอาใช้ไว้ก่อนนะ
ไอ้กีดา
อะไร
ไอ้กีดาทำทำไมเราเห็นตาเอ็งเหลวะ
เราก็เห็นตายเองเลย ขอ
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเราไปเอาข้าวกันก่อนดีกว่า
มัน
หน้ามืดหมดแล้วเนี่ย If I wonder if you know
เอ็งเห็นเอ็งเห็นแล้วเอ็งอยู่ไหนอะ
เราไปเอาตรงวัวกระโดดอยู่เนี่ย อ่ะทางนี้ทางนี้หันมาทางซ้าย
ไหนอะ
นี่แหละ
อ๋อ
วัว
เฮ้ย ดูมีดดิกีดาดูมีดดิ
เออ มีดอย่างใหญ่
อันอันนั้นบอสอะไรอะอ๋อบอสบอส
อย่าตัวอย่าเอาอย่าเพิ่งเอา อย่าเพิ่งเอา เอานี้ก่อน มันไม่ยากเท่าไหร่ตัวเนี้ย ตบทีเดียวก็ตายฮ้าว
เอออุ้ยอุ้ยได้ผักได้ผัก
ผัก ทำอะไรได้วะผัก
แป๊บนึงนะ
อ๋อ บวก
ไป
บวกเลือด
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อันนี้ อ้าว หยิบ orange juice ไป ไอ้
อุ้ย อุ้ยกดผิด
orange juice เอาเอานมไป เอานมไป เอานม เออ นั่นแหละ <laughs> orange juice นม
อืม
ทางนี้
เออ
ทางนี้
มันนึงนะกินก่อนอืมเอา อ่ะ
โอ้ยชีเดสเน
อร่อยอร่อย่ ฮะ
โอ้ยชีเดสเน่ อร่อย I'm no way if I wonder
เอ้ย อืมอืม
เฮ้ยไฮโดรแฟนกิน
ฮะ
ว้าวว้าวไอ
แล้วโอ้โหเราไอเออ
เอากล่องนี้ดิ
เราเราเล่นไม่ค่อยถนัดเลยมันไอเนี่ยอุ๊ยอะไรอะรองเท้า
อันนี้ก็
โอ้โห เอิมกีฬาเราเล่น เอิมเราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ค่อยได้
ดูดิ
หน้าจอมันหันหน้าจอหันโคตรช้า
เดี๋ยวเราดูให้ setting
มันเดี๋ยวเดี๋ยวดู ดู setting ก่อน มันมันหมุนช้าแบบแบบหมุนไปทีนึงมันหมุนแค่นิดเดียว
วิดีโอ ไม่รู้เหมือนกัน
โธมันอันนี้หรือเปล่า
เฮ้ย จะมืดแล้วนะเตรียมตัวพบกับศัตรู
เดี๋ยวเรา
เฮ้ย อย่าไปยืนตรงหญ้า มันเกิดตรงหญ้านี่หว่า ลืมลืมลืม
อ๋อนี่ไงนี่ไงเออใช่ใช่ปรับแล้วไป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 
ยืนตรงนี้ยืน มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตบคว่ำหมดอะใครห้าวตบคว่ำหมดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวปะนะเดี๋ยวปรับอีกก่อน
ไอ้ไอ้มา มันมา มันมา อย่า
ไหนเนี่ย
อย่า
มันหนึ่งนะปะหนึ่ง
ใช้ดาบตีบ้างก็ได้
เอ้ยเอาเอาเอามา
น่ะน่ะตีตรงนู้นตีตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีตรงนู้น
นึงปะหนึ่งเรา setting อยู่ปะหนึ่ง เรา setting ก่อนปะหนึ่งเออ
Hitman หรอ Hitman
เออแต่แล้วแต่แล้วไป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 อุ้ย
ตีมันตีมันตีมันโอ้โห
อือ
ดาบเบามาก
อุ้ยอุ้ยอุบดาบเราโคตรเบาอ่ะ
เออ เราหาได้แค่นั้นอะ
เฮ้ยเรือ เรือเรือเรือ
ตกใจนึกว่าศัตรู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อือ
เฮ้ย เฮ้ย ไนโนควาย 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 ทางนี้ ทางนี้ อุ้ย golem golem
อุ้ย หนึ่งหนึ่งข้าวเราหมดเราจะตาย อู้ ไอ้กีฬามีข้าวปะ
อย่ามาห้าว อย่ามาห้าว
ข้าวหน่อยดิ
มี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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมานี่มานี่มานี่
ขอข้าวหน่อย
เฮ้ยเรียกเป็นหมาเลย
ขอข้าวหน่อย
เออ ข้าวไม่มีแล้ววะ ครับโต๊ะ crafting table มามามี่อ่ะ พวก skill เงี้ย
เองเองเราวิ่งไม่ได้แล้ว
ว่า อ๋อ ไหน เฮ้ย ที่พูด
ฮะ ไอที่โพส
เอา เฮ้ย red apple อ้าวรอดแล้วรอดแล้ว
ไหน อุ้ย
เฮ้ยนี่ไงตกอีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วหลบดิ
อ้าว ขอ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  อุ้ยรองเท้า
นี่นี่เอามานี่นี่อ่ะให้ กินกินกิน
ไปไปไป
เออ นี่นี่ตรงพื้นตรงพื้นตรงนี้ตรงพื้นตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้เออ
นี่ทำไมเยอะจังอ่ะ เดี๋ยวมัน อุ้ยเราลืมว่าเราอย่าวิ่งเยอะ ยิ่งวิ่งเยอะหลอดอาหารเอิ่มถ้าวิ่งอ่ะเอาไว้หนีพวกไอ้นี่ใช่ปะ
นี่พวกตัวโหดบอดบอดเฮ้ยสีชมพูอะไร
เอ้ย นะ ได้มีกี่เหรียญน่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญ
เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้ใช้เหรียญเท่าไหร่เดี๋ยวดูกล่องเลย
ยี่ห้า
ยี่ห้าโอเคเดี๋ยวเราเปิด อุ้ย ได้
Jetpack กระโดดสูงขึ้น มั้ง ใช่ปะลอง
เอ้ยเอ้ยขอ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  ขอนะขอนะ
อันนั้นกล่องฟรี อ่ะเฮ้ย ของ sneaker วิ่ง
เออ
movement speed วิ่งเวิร์นไวขึ้น
เฮ้ย ไอ้กีฬาดูดูกล่องนี้ดิ
ไหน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 
โอ้สองร้อยไม่เอาไม่เอาไม่เอา กล่องอื่นกล่องอื่น
เรามีตังอยู่ร้อยยี่สิบห้าบาท
ไปสองร้อย
และตอนนี้กำลังจะมืด โอริโมริ
อ่า โอ้โหแดดแดดมันช่างจ้าเหลือเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ น้ำเพิ่มโอกาสกระโดดแล้วมันแบบ
เออแล้วเจ็ต jetpack อ่ะ
jetpack น่าจะกระโดดสูงขึ้น
เฮ้ย
ไอ้มานี่ไอ้มานี่เราจะมืดแล้วจะมืดแล้ว
กีฬา เออ
เราต้องรีบหาหมู่บ้าน to protect yourself แต่อย่าไปตีไอ้นี่นะ แต่อย่าไปตีชาวบ้าน ตายนะ
โอเคโอเค
เละเป็นขี้เลยบอกเลย
อืม เออรอด้วยรออ้ายด้วย
โอเค โอเค ยู
โอ้
ยู Night coming up
โอ้ยโอ้ยกีฬากีฬา
โยเร โบหัว โบ
บกบกมันบก
โบกระบาลแตกเบิดอะ ใส่มดเลย ใส่เบิดเลยอะ
เฮ้ย
ใส่เบิดอะใส่เบิดอะ
เฮ้ยเฮ้ย เออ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 กีฬา
ว่า
ไอไอเกมนั้นมันคือเกมอะไรอะไอเกมที่ไอเกมที่อะไรอะ เกมที่เองเป็น intro อะที่เอิ่มที่มันจะกระโดดถีบอะ
อ๋อ
ไอเกมใน อุ้ยอุ้ยอุ้ย golem golem
Paint the Town Red มันก็มันจะลดราคาในบางช่วงสองร้อยกว่าบาท เหลือสองร้อยบาทอะ
อุ้ย
เฮ้ย ได้ unlock ancient bone what the fuck is ancient bone
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย อุ้ยได้ตังค์โคตรเยอะ เก็บ เอิ่ม
If I under
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยทำไมมันกาก
อุ๊บ
ตรงนี้ตรงนี้อือ
เก็บหินไปด้วยเอาไว้ทำอาหาร
จะหนีไปไหน
อุ้ยหิวแป๊บนึงคุ้มกันไอทีไอหิว เฮ้ยไอข้างหลังข้างหลัง
เกี่ยวอุ้ย
ทุบ
บุกเลยบุกเลยบุกเลย อืม อืม
เอาสักทีดิวะ
อืม
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
อุ้ยอันนี้อันนี้
แป๊บนึงนะเราดูก่อน อ่ะไอ ancient bone ของแรตีได้แล้วดอก
เฮ้ยเอามาตีได้ด้วยเหรอ
ใช่ อย่าเดินลงน้ำนะเว้ย ตายนะ
ทำไมอ่ะ
พิสูจน์มาแล้ว
ถ้าถ้าเราเดินลงน้ำก็คือตายเหรอ
อย่า ตาย มันจะค่อยๆจมน้ำ
ตายเพราะอะไรอ่ะ
มันจะเหมือนแบบว่าจมน้ำอ่ะ
อ๋อก็คือพวกเราเป็นชนเอิ่มชนเผ่าก็คือยังว่ายน้ำอะไรยังไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ เออ ไม่มีคนโง่ทำเขา ไม่มีใครโง่ทำหรอก เออ
ตอดอาหารหมดละ เฮ้ย
อันนี้เจอบ้าน
เออ
บ้านโง่ๆบ้านเปล่าๆซึ่งถ้าเรามีเนื้อเราก็สามารถทำอาหารได้แล้วถ้ามันมีเตานะ
แบบแบบนี้ ทำไมทำไมแถวนี้ไม่ค่อยมีพวกสัตว์ป่าร้ายเลย
ไอ้ไอ้ไอ้มาดูนี่ไอ้มาดูนี่ทางนี้ทางนี้กล่องเหลืองกล่องเหลือง เปิดโชว์หน่อยเปิดโชว์มาดูมาดู มาดูมาดู มามามา
เออ แล้วกีดาข้างเอิ่มเอิ่มข้างหลังเราติดเจ็ตปะ
ไม่ติดไม่ติด
อ้าวแล้วเอิ่มข้างบนขวาคืออะไรอ่ะ
มันเป็น skill ต่างๆที่เองเก็บมา
ถ้ามันจะ อ๋อนี่ไง แล้วก็โดดสูงขึ้น
ต้องหาเห็ดเหลืองเพื่อกินอ่ะ
อุ้ยอุ้ยรองเท้า รองเท้าสเน็ก
นี่ก็ เอ้ยกล่องนั้นมีของแล้วก็ตรงนั้นมีโกเลมอยู่หลายตัว ซึ่งมัน protect มัน protect วัวพวกมัน ซึ่ง
อืม
เฮ้ยเจอหมู่บ้านเออเจอหมู่บ้านจริงด้วย
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมู่บ้านนี่หว่า เรือ ปะโถ หมู่บ้านหายากว่ะแบบนี้
เอ้ย
ขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปตีพวกเรือน
เอ้ย วันพีชไง พีชวันพีชวันพีช
แป๊บนึงสู้สู้สู้นักสู
เอ้ยเกเกดาเกดาเปิ้ดเปิด
เปิดไม่ได้เหมือนกัน
เปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อย
ไปเก็บเงินไปเก็บเงินไปเก็บเงินเนี่ยตรงนี้มันจะให้เงิน
เปิด ไป ไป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 
ตัวพวกนี้มันจะให้เงิน
ต่อยต่อยมันต่อยมัน ยาฮูเออ เออ
เออเราจะครับเก็บ crafting table มัดอุดทองได้
มีอาวุธป่ะมีอาวุธป่ะ
เฮ้ยมีหมวกเหล็กขุดขุดขุดตรง
อันนึงนะ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านนู้น
แล้ว
ไม่ไม่ไม่เราจะได้แบ่งอาหารกับเราจะได้แบ่งอาหารให้ไปไม่พอลืม อุ้ยข้าวเพียบ charcoal แล้วก็แป้งดูอร่อยลูกอามี่ อุ้ยนี่ไงเรารอดแล้ว เรามีอาหารแล้วไอมีเนื้อใช่ไหม
ไม่มีเลย อันนึงนะ
เรา ที่ล่ามาเมื่อกี้
วิ
นี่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 อะขนมปังนี่นี่อยู่ในบ้านเอากิน อ่ะเนื้อมา
กิน อ้าวกดผิดกดผิด
แอปเปิล
กดผิดเผื่อไปทิ้งไปเลย
ว้าเราได้พายแอปเปิลแล้ว อ่ะแล้วเราก็จะทำซุป อะไร
กีดากีดา เอ้ย
ทำซุปแปลกๆ
เอ้ย มันมืดแล้วอุ้ยมันมืดแล้ว กีดากีดา
ปุ้มหัวแตกหัวแตก
โอ้
ใสมดอะใสมดอะ
เรียบร้อย อุ้ยเกิดอยู่ตรงนี้
คุณพี่คุณพี่คุณพี่อย่ารีบครับคุณพี่คุณคุณพี่จะเอาเหรอครับ
แต่หนีไปไหน แต่
ไม่ทราบว่าคุณพี่มาจากจังหวัดอะไรเหรอครับเนี่ย คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
เอ็งเปิด โอ้ไม่
คุณคุณคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เกิดเยอะเหรอ เออ
อะคุณคุณพี่คุณพี่คุณพี่มีเรื่องเหรอครับคุณพี่ครับ
อุ้ย เยอะ อือ
พี่ครับ
ฟาดเลย
ตบกำแหม่ง
ฟาดหัวเลย
ตบกำแหม่ง ตบหัวแบ่ตบ
กีดากีดา เอาหมวก มาอุ้ยมาเยอะ
ยิงเร็วขึ้นแล้วก็
อือ
ธนูจะแล่นเร็วขึ้นแล้วก็
มาดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มันต่อต้านมันต่อต้าน
หมาปูหมาปูหมาปูมาหมาปูมา
หมาปูหมา
โอ้
ปู
iron golem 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 ข้างหลังก็มีอีกหนึ่งตัว
ไอ้ยโกงเลย ไปไปเปิด เปิดกล่อง อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะกีฬา
ยายาเก็บไปเก็บไปเก็บไปยายา
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกัดคนเขาจะกินข้าวมารยาทไม่มีเลย
อืม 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 ว้า
โอเคแล้วไอ้ขุดนี้ไปหน่อยขุดนี้ไปหน่อย เก็บฐานแป๊บ ของเต็มตัวหมดละ ไปฟาร์มนู้นแป๊บมันจะได้ ของอะไรกันหนอ ใครหนอรักเราเท่าชีวัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครหนอ อ้าวไอ้เอาไป ไม่เอาก็เอา
เราเปิดเปิดกล่องได้ป่ะเองอะ
วิ่งได้ เปิดได้เปิดไปดิ
เรารู้เราเรารู้วิ่งไปอ่ะ ไปกีฬาไป
เราเปิด
อุ้ยโอ้
ของกาก
หมวกแล้ว
เฮ้ยมันเปิดอีกแล้วมันเกิดอีกแล้วเดี๋ยวไปเอาเนื้อด้วย
ไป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 
อานอ อานอตืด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 
สวัสดี ครับ
ตืด ตืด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 
อยู่อ๋อ โกเลมแล้วไง
ชากูกาลากะชากูกาลากะ
โกเลมแล้วไง เฮ้ยเฮ้ย
ชากูกาลากา
เฮ้ย โกโกเลมแพ้แพ้ pickaxe ว่ะ
ใช่มันแพ้ pickaxe เป็นพิเศษ
แร่แร่ กองกองกอง
อุ้ย
เอ็งเก็บเรียบเลยเหรอ
อืม อันของอันไหนขวางหน้าเก็บหมดอะมาเร็ว เอ๊
กำลังวิ่ง
มันหายากมากเลยนะของ กบกระโดดสูงอ๋อกระโดด double jump ได้ เออ ไอเอานี่ไปเติมเลือด
ไอ้กีฬากีฬามาเอานี้มาเอานี้
อะไร
เออ
อุ้ยหม้อหม้อหม้อ แหมเหมือนรู้ว่าเป็นเชฟ แตงแตงแตง
ไปไปไป
จากกูกะลากะจากกูกะลากะ หิวขอกินพายก่อน โอ้พายขึ้นโคตรเยอะต้องทำแล้วอย่างเงี้ย อาโค กุกะลากะชากุกะลากะอยากได้กบอีกอะ
อุ้ยกดผิดกดผิด
อะไร
แป๊บนึงนะ stream stream ขึ้นแป๊บนึง
อะไรอะ Deal more furnace when you move faster อุ้ยทำ damage มากขึ้นเมื่อเรา วิ่งเร็วขึ้นไม่ใช่เมื่อเราวิ่งแบบไวๆอืม มามาเด้อสูมาเด้อสูเดี๋ยวอ้ายทำ ทำพายให้ดูให้สูกินเด้อ มาได้พายมีด
ผมผมเอาส้มตำปูปูปลาร้าครับ
ไม่มีไม่มีถ้าอยากกินไปหามะละกอมา
อ๋อ
ชากุกะลากะชากุกะลากะ
ทองทองทองดีป่ะเอ้ยอุ้ยเป็น เจอกล่องดูโอ้ นึกว่ากล่องอะไร
ไอ้มาขุดดิ อ่ะเอาพายไป
มีตังค์ปะมีตังค์ อุ๊ย
มีอยู่สามสิบอะ ขุดขุดขุดในนี้หน่อย
เออ
จะมืดละ
กีฬาถ้าเราขุดเสร็จเองมาเก็บด้วย อืม
อ่ะเอาเอาอันนี้ไปเพิ่มเลือดเนี่ยสีแดงไปเพิ่มเลือด
กลากะ
จากกูกะละ
นี่ไงมา มาแล้ว นึงนะกีฬา
อืม
กลา อ๋อนี่ไง ไม่ละ
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ย
ทางนี้เราเราเรา เกิด
อืม
เกิดข้างหลังเลยเกิดข้างหลังเลย ไนโดควายตัวน่ะนายไนโนควายไนโนควาย ไอ้ไอ้วิ่งไปไหนไอ้วิ่ง
อืม อืมอืมหาอาหารอยู่
โอเคหาไปก่อนหาไปก่อนเดี๋ยวเราปกป้องได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไนโนควายไนโนควายไนโนควาย
อืมอยู่ดีๆนี่
อืม
มีเหลืองเหรอมีเหลืองเหรอ มีเหลืองเหรอ มาดิมาดิโอ้หนีหนีหนี
หนีหนีอ๋อหนี
หนีหนี เหรอ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความมั่นใจเด็ดเดี่ยว ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความมั่นใจเด็ดเดี่ยวไอไปเก็บ
อืม อุ้ย
jetpack
ไม่แพ็กเลย
again
อุ้ยได้โต๊ะได้โต๊ะ ได้โต๊ะได้โต๊ะ
โต๊ะอะไร อ๋อโต๊ะนี้มีแล้ว แต่ไม่เป็นไรเก็บมา หนีเลย
หนึ่งกีดากีดาดูกีดา
ฮะ ยังไงอ่ะ ได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องเลย ใช้ใช้กี่เหรียญน่ะ
แปดสิบ เองมีเท่าไหร่อ่ะมีพอเปล่าถ้าไม่มีไม่พอเดี๋ยวเราเอาให้
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เออ เออกีดากีดา
เอาเอาเปิดเอาไปเรามีแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย นึงนะ บายบาย
เวลาเลือดเลือดเหลือน้อยอ่ะ ขอขอ สามรอบกระโดดได้สามรอบแล้ว เฮ้ยมาดูดิมาดูดินี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดด
ได้เชือกเอาไว้ทำธนูแล้วก็นี้ อันนึง
มันไม่มีอะไรเลย
ใครขโมยไปวะ ต้องมีคนมาก่อนเราแล้วแน่เลย ทางนี้ทางนี้ my friend
มันมันมีคนมาก่อนด้วย
ไม่มีไม่มี
อุ้ย jetpack
เจ็ตแพ็กละ
โอ้กระโดดสูงอุ้ยกีฬากีฬาดูกีฬาดู
กระโดด เฮ้ยหมู่บ้านร้างเฮ้ยไม่ใช่หมู่บ้านร้าง ถ้าได้เจ็ตแพ็กเราขอนะ
ได้ได้ได้ โคตรกีฬาถ้าถ้าเราได้ jetpack อีกก็คือโคตรสูงอุ้ยจะตายมันหนึ่งนะ
ยา
เดี๋ยวกินเดี๋ยวเดี๋ยวกินแพนเค้กที่สูตรสูตรกีฬาหน่อย อือหือเลือดโอ้โห energy เพิ่มโคตรเยอะเลือดเพิ่มโคตรเยอะ
อ้าว จากกูกาลากะจากกูกาลาอย่าไปตีชาวบ้านนะเว้ยตีทีเละอะบอกเลยถ้ามีชาวบ้านอะ
อืม
แต่ว่าไปตอนที่เล่นกับพี่อะ คือมันไม่นี่ขนาดนั้นนะมันไม่หายากขนาดหมู่บ้านอะ เฮ้ยมีคน เราสามารถเทรดของกับเขาได้อย่าไปตีเขาถ้าตีเขาเราจะตาย
ใช่เหรอ เขาก็จะลุมลุมกันนะ
ลุมลุมกระทืบเราอะ สวัสดีครับ
อ๋อ
พี่ขายพี่ขายเอ็นวิวด้วยเหรอครับ
เฮ้ย
เอ็นวิว
เอ้ยธนู
ธนูเองเอาไปดิ
ธนู ธนู
มีใครขายของอีกบ้างอะ
เอย เอ้ยกิเอิมกีฬากีฬา
ว่า
กีฬาขอตังค์ซื้อลูกธนูหน่อย
ลูกธนูเท่าไหร่
ไม่มีตังค์ ลูกธนูห้าบาท
ได้ได้ได้
ห้าบาท
กดผิดเอ่อ อ่ะเอาไปยี่สิบสอง
ทำไมมันซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ
ของหมดไง
อ๋อนี่ไงเนี่ยได้ละอุ้ยทำไมแพงจังอ่ะห้าลูกสิบบาทเลยนี่หว่า ต้องใช้ให้คุ้มๆนะเนี่ย
ยา เฮ้ยเดี๋ยวเราเอานี้เพื่อเก็บตังค์แป๊บนึงแค่นั้นนะ
อุ้ยดาบเพชรดาบเพชรดาบเพชร
ดาบเพชรเหรอ
ตังค์
ไปเอาไปขโมยของเขาอีก
เอ้ยเอ้ย โอ้
อ้า ไอเก็บของเราก่อนเก็บของเราก่อนเร็ว
<laughs> วิ่งไป
หายเอาดาบอยู่ไหนวะ เอาดาบแดงใหญ่ก็ได้ ตีมันก่อนตีมันให้ตายให้หมดก่อน
เฮ้ย
ไปเก็บดาบก่อนเดี๋ยวของหาย
อันนึงนะโอ้
ตีมันตีพวกมัน
ยพี่เป็นง อ้าวแล้ว stream ขึ้นอะไรอีกเนี่ย กูจะเปิดของ
อะไรอีกวะ
โอ้ ย
ไปยอมเถอะ เฮ้ยเอ็งเก็บมาได้แล้วดีดีดี
นี่นี่
เอาเลยครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ๋อ
บ๊ายบายครับ